มันลึก เคยก็เคย คอยเธออยากไปหลงรักใครละก็โอ้ไป คนนี้ไง ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึง
It's all about เพื่อนและพี่ but do not watch your เพื่อนขี้เป็นแฟนยังรอกู outside they tryna be my เพื่อนซีกูพยายามทำงานทุกคนในขณะที่รถยังเคลื่อนที่ไปเฮิร์ว่าพี่กูพูดถึงปืนอีกคนมาพูดกับเรื่องพวกพี่ทำไรและปืนที่กู
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิว New ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่า มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ตามคอนเซปต์เลยนะครับ Unlock your potential ปลดล็อกความท้าทายนะครับ
หรือเหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะส่วนของพี่ออยวันนี้ก็จะมารีวิวรอบคันบ้างนะคะ
ถูกต้องครับ
ว่า คันนี้ สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วส่วนของเกดก็จะมารีวิวภายในค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ
ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นระบบ Bi แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว และก็ไฟ Daylight อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ กระจังหน้าแบบ ทรี Dimension นะครับ ให้มิติที่สวยงามมากนะครับ ดูมีมิติและสวยนะครับ แล้วก็การออกแบบตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นแบบรังผึ้งครับ สำหรับฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นการออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเริ่มจากการที่มีมีสันให้ทั้งสาม สามสันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เรียกว่า Air Current นะครับ ซึ่งจะออกแบบตามหลักโหราศาสตร์นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ นี่นะครับเห็นว่ามีช่องระบายอากาศตรงนี้เพื่อให้อากาศทะลุเข้าไปได้นะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น Triple Armor แอล อี ดี นะครับ ออกแบบมาตัวนี้ให้ดูแบบสวยงามนะครับ แล้วก็ดูมีความโดดเด่นมากนะครับ จะออกแบบให้รับกับฝากระโปรงตัวนี้ที่ขึ้นรูปมาใหม่นะครับ ออกแบบมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะออกแบบมาเป็นสันชนกับ ไฟท้ายพอดีเปี้ยเลย สวยงามมาก ล้อแม็กลายใหม่ขอบ สิบแปด ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนนะคะหน้าจอของตัวรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ในรุ่นของตัว M ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หรือว่าหน้าจอหน้าปัดนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเดิมของเรามีขนาดอยู่ที่ สี่ นิ้ว ตอนนี้เริ่มมาเป็น เจ็ด นิ้วแล้วนะคะ ให้เกิดความสว่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาถึงพวงมาลัยของเรานะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบใหม่ด้วยนะคะ ทางตรงนี้ออกแบบตรงกลางนะคะ ให้มีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้ก็ได้ออกแบบใหม่นะคะ เป็นสไตล์มิวระนะคะ ให้เกิดความมิติทางด้านแผงข้างแล้วก็คอนโซลนะคะ ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ